สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายบุ๋มสิพามากิน บักนาวใหญ่พี่น้อง กินอีกแล้วยายบุ๋มไปพ้อมาอีกพี่น้อง บักนาวเด้อจ้ะ หน่วยบักนาวพี่น้อง เบิ่งยายบุ๋มใส่ให้เบิ่งหน่วยบักนาวอีหยังบ่หน่วยใหญ่แท้พี่น้อง จักว่าสายพันธุ์อีหยัง เม็ดก็บ่มีเด้อจ้ะบักนาวบ่มีเม็ดเลยพี่น้อง สายพันธุ์เพิ่นหน่วยใหญ่หน่วยใหญ่พี่น้อง ผิวเพิ่นก็สิเป็นประมาณว่า อ่า ตุปุติปิแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ตุปุติปิเบิ่งติล่ะ คือว่าเพิ่นคล้ายๆลูกมะกรูด แต่ว่าข้างในเพิ่นเป็นบักนาวพี่น้อง บักนาวดีๆนี่ล่ะจ้ะ แต่ว่าหน่วยใหญ่แฮงเฮ็ดจั่งใดยายบุ๋มสิกินเบิดพี่น้อง ยายบุ๋มออนซอนหลายพี่น้อง ยายบุ๋มอ่ากำลังสั่งต้นเพิ่นให้เพิ่นตอนมาให้ยายบุ๋มอยากเอามาปลูกไปบ้านแหมพี่น้อง คือว่าหน่วยใหญ่ๆสิ เป็นตาเอามาปลูกเด้พี่น้องบักส้มโอบ่แม่นเดะบักนาวจ้า บักนาวหน่วยใหญ่พี่น้องยายบุ๋มก็เลยอ่ามื้อนี้สิพามาเฮ็ดแจ่วแซ่บๆกินพี่น้องยายบุ๋มเฮ็ดแจ่วข้นๆแหมพี่น้อง กินกับบักนาวพี่น้อง พี่น้องยายบุ๋มสิเอาให้เบิ่งกับบักพร้าว อันนี้หน่วยบักพร้าวเด้อพี่น้อง หน่วยบักพร้าว อันนี้หน่วยบักนาวพี่น้อง สรุปแล้ว บักนาวกับบักพร้าวนี่พอกันพี่น้องหน่วยใหญ่ค่ะ มาพี่น้องสิพามากินมื้อนี้อู้กินหน่วยใดดีน้อเพิ่นบอกว่า กินหน่วยเหลืองๆดีกว่าเนาะเป็นตาแซ่บพี่น้อง โอ้ยหน่วยใหญ่แท้เนาะเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องกินเบิดหน่วยนี้ซะบ่หึอันนี้เพิ่นคือว่าแก่เต็มที่ของเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะร่วงลงมาตุ๊บเวลาสอยพี่น้อง นึกว่าเพิ่นสิซ้ำบ่ซ้ำพี่น้อง กินก็หอมคือบักนาวแม่นอยู่ดอกพี่น้องบักนาวบักนาวบักนาวคักๆเลยค่ะ มายายบุ๋มสิพามากินบักนาวมื้อนี้โอ๊ยส้มคักล่ะพี่น้องหน่วยบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยโพดโพบักนาวเลยพี่น้อง อ่า แต่ว่าเวลากินกับน้ำพริกกับหยังแซ่บขออนุญาตเด้อพี่น้องสิรสชาติแซ่บเด้อพี่น้อง คราวก่อนยายบุ๋มผ่าครึ่งเลยพี่น้องก็อยากให้พี่น้องเบิ่งข้างในมันเนาะว่าเป็นจั่งใดความหนาความข้างในเพิ่นสิเป็นจั่งใดพี่น้องมันใหญ่คักพี่น้อง แล้วก็อุ๊ยเปลือกบางด้วยเด้อจ้ะ บักนาวเด้อจ้ะบ่มีเม็ดเลยยายบุ๋มเคยถามเพิ่นเด้ เคยถามเจ้าของผู้เพิ่นเอาบักนาวมาให้ยายบุ๋มน่ะ ว่ามีเม็ดบ่จ้า เพิ่นว่าอีนางอย่าไปหาเม็ดมันเถาะเพิ่นว่ามันบ่มีเม็ดเพิ่นว่าก็คือว่าอั่นเพิ่นขยายพันธุ์โดยการตอนกิ่งค่ะยายบุ๋มสิพามากินบักนาวมื้อนี้พี่น้องแซ่บอย่างคัก มา มากินนำกันเลย เริ่มแรกเลยยายบุ๋มสิกินจั่งใดเด้อพี่น้อง เอาจั่งใดดีล่ะพี่น้องผ่าเลยเนาะผ่าจั่งซี้เลย แบบว่ามันสิได้เป็นการบ่เปื้อน เหลือก็สิบ่ได้ช้ำมากมายนะพี่น้อง เราสิเฮ็ดจั่งซี้เอาเลยพี่น้อง อืมแหม ฉ่ำคักพี่น้องเอ้ย คันแม่นเอาไปตำอั่นน้ำพริกหรือตำแจ่วพี่น้อง กินบ่เบิดดอกจ้ะ ผ่าออกมาแล้วเพิ่นสิเป็นในลักษณะนี้เด้อจ้า โอ้ย เป็นตาส้มคักพี่น้อง ยายบุ๋มสิเฮ็ดแนวนี้เบิ่ง คือว่าบ่รู้ว่าลักษณะของเพิ่นสิเป็นในรูปแบบอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ อืม ผู้ใดอยากนำเนาะพี่น้องเอ้ย อยากนำยายบุ๋มบ่นะ แจ่วบัดนี้แจ่ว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  แจ่วข้นๆพี่น้อง โอ้ย พี่น้องน้ำลายเหี่ยแล้ว อืม มา อืม ส้มแต่ว่าแซ่บ สิมีรสชาติอ่า ส้ม อ่า ปลายๆสิหวานๆปะแล่มปะแล่ม แล้วก็สิมีอ่ารสชาติขมๆนิดๆขมปนหอมๆที่ว่ากับอันเนี้ย ตรงเหยื่อเขาเนี่ย แต่รวมๆแล้วมีรสชาติให้แต่รสชาติแบบแซ่บอะพี่น้อง ว้าย บักนาวจ้ะ อืมพี่น้อง คักขนาดเลย มาเด้อกินบักนาวกัน กินเบิดบ้านก็บ่เบิดพี่น้อง หน่วยหนึ่งกินสี่ห้าคนก็บ่เบิด แต่ว่าส้มคักพี่น้อง อืม อืม ของแท้พี่น้อง บักนาว วิตามินซีสูงพี่น้อง แซ่บ มากินกัน สรุปแล้วพี่น้อง บักนาวหน่อยเนี่ย ส้ม เหมือนบักนาวจริงๆเลยพี่น้อง มีความส้มส้มแห้งแต่ก็หอมกลิ่นหอมเขานี่อ่า สีแห้งกว่าบักนาวหน่อยธรรมดา อันนั้นหอมน้ำมนต์แต่อันเนี้ยกลิ่นหอมเพิ่นสิแบบว่า กลิ่นหอมมาก่อนเลยอะปลายๆเลยอะพี่น้อง โดยรวมแล้วก็ แซ่บพี่น้องแซ่บ บักนาวใหญ่เด้อจ้า คลิปนี้ยายบุ๋มก็ฝาก อ่า พี่น้อง เบิ่งแยงนี่เด้อ ยายบุ๋มมาเอาบักนาวมาฝากพี่น้อง บ๊ายบาย